ต่อไปก็จะเป็นการสร้าง Broadcast แบบกำหนดเวลานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การสร้าง Broadcast หรือว่าไลฟ์แบบกำหนดเวลาเนี่ยขั้นตอนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการสร้าง Broadcast แบบไม่ตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงขั้นตอนให้ดูมันแตกต่างกันนิดเดียวเองนะฮะก็ให้เราคลิกที่คลิก Broadcast เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ให้เลือกช่องทางที่เราต้องการจะ Broadcast ไปนะฮะแล้วก็ใส่ title เหมือนเดิมนะฮะสมมติ test นะครับคืนนี้สาม ทุ่มนะครับ แล้วเราก็คลิก คำว่า schedule for later นี่ก็คือการตั้งเวลานะมันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมานะฮะอันแรกก็คือ upload thumbnail image นะฮะก็จะเป็นรูปของไลฟ์ที่เราจะใช้ประชาสัมพันธ์นะฮะยกตัวอย่างเช่นนะฮะผมก็คลิกนะฮะมันก็จะไปดูว่าจะเอารูปตรงไหนนะครับ ผมก็จะเลือกนะครับอ่านี่คือรูปที่ผมเลือกนะฮะแล้วก็มันสามารถที่จะจัดหน้าจัดตาได้จะเอาทางไหนนะมันก็จะเนี่ยเป็นรูปสีเราก็เลือกประมาณนี้ให้เห็นข้อความให้เห็นภาพชัดๆนะแล้วก็คลิก apply นะฮะมันก็จะถูกอัปโหลดขึ้นมาบนระบบ เสร็จแล้วเราก็เลือกเวลานะฮะสมมติว่าเราจะไลฟ์ตอนสามทุ่มสี่สิบห้านะฮะ พี เอ็ม ด้วยนะฮะมันจะมีตัวเลือก เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม นะฮะ เอ เอ็ม ก็คือก่อนเที่ยงนะฮะแล้วก็ พี เอ็ม ก็คือตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้นมา เพราะฉะนั้น เก้าสี่สิบห้า คือสามทุ่มนะให้ พี เอ็ม นะนะฮะให้เลือก พี เอ็ม นะครับอย่าไปกด เอ เอ็ม นะมันกลายเป็นเก้าโมงเช้านะครับโอเค เมื่อเราเลือกตัวเลือกอะไรเสร็จแล้วก็คลิก Broadcast นะฮะเหมือนเดิมอ่ามันก็จะมาขึ้นทางนี้นะฮะ Broadcast ที่ upcoming เพราะว่าเรายังไม่ได้เราได้กำหนดเวลาแล้วนะฮะเราได้กำหนดเวลาเรียบร้อยแล้วว่าสามทุ่มมันก็จะเป็น upcoming broadcast นะครับ ลองเข้าไปดูข้างในนะฮะพอเราคลิก enter into broadcast เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวตะกี้เนี่ยแหละครับ ก็คือให้เราเข้ามาก่อนว่า check your ก็ check your camera and mic นะฮะก็เสียงกล้องจะใช้ตัวไหนก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะแล้วเราก็ใส่ชื่อ display name เข้าไป enter broadcast นะฮะระบบมันก็จะเริ่มตั้งเวลานะฮะก็บอกว่า schedule ไว้ที่เก้าโมงสี่สิบห้า สามทุ่มสี่สิบห้านะครับ พอใกล้ๆถึงเวลามันจะเริ่มเคาน์ดาวน์ก่อนก่อนไลฟ์ประมาณ สิบ นาที มันจะเริ่มนับถอยหลังนะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะไลฟ์เนี่ยมันเริ่มแล้ว เพราะว่า Facebook ได้ตั้งกฎเกณฑ์ไว้ว่าถ้าเกิดภายใน สิบ สิบ นาทีเนี่ยหลังจากเวลาที่เราไลฟ์เนี่ย สิบ นาทีผ่านไปเรายังไม่ไม่คลิกไอ้ตัวเนี้ยไม่คลิก go live เนี่ยนะฮะ Facebook มันก็จะ delete ไอ้ Facebook ที่ตั้งเวลานั้นไป มันก็จะหายไปจากหน้าหน้าเพจของเรานะครับนะนี่ก็คือวิธีการในการ ไลฟ์แบบตั้งเวลานะฮะซึ่งก็ไม่ได้แตกต่าง เพียงแค่ว่าใส่รูปที่เป็นรูปสำหรับประชาสัมพันธ์ แล้วก็เวลาที่เราจะต้องการ เผยแพร่นั่นเองนะฮะคราวนี้พอเราตั้งแล้วมันจะไปปรากฏที่หน้าหน้าจออย่างไรนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอ่าเนี่ยมันก็จะมาปรากฏหน้าจอนะว่าคืนนี้สามทุ่มเราจะไลฟ์ไอ้ตัวนี้นะคนที่มาดูก็มาคลิกนะมันก็จะเตือนให้คนที่คลิกเนี่ยเวลาเวลามันถึงเวลาไลฟ์มันก็จะไปโชว์ไปมี notify แล้วไปแสดงให้เห็นนะครับก็จะทำให้คนเข้าถึงไลฟ์เราได้ง่ายขึ้นนะฮะพอสามทุ่มก่อนสามทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยเราก็เข้ามาที่ตัวสตูดิโอนะฮะมันก็จะมีเวลาบอกพอถึงเวลาศูนย์ศูนย์ก็ถึงเวลาไลฟ์แล้วแล้วก็คลิกคำว่า go live เนี่ยนะฮะมันก็จะยิงสัญญาณไปที่ Facebook ของเราหรือว่าที่โซเชียลมีเดียที่เราเลือกไว้ทันทีนะครับเอาละครับนี่ก็จะเป็นการ อธิบายในการไลฟ์ผ่าน StreamYard นะฮะซึ่งง่ายดายมากนะครับ